ทั้งชาติอาดูลภูนทเวศพระปกเกศเสด็จลับกลับสู่สวงถวายบังคมองค์จอมใจไทยทั้งปวงทรงเสด็จสถิตสวงนิรันดร์เทิน ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย
พระเสด็จสู่สวรรค์พิมานฟ้า ใจข้าแผ่นดินแทบสิ้นสูญ นับแต่นี้อาลัยหาโศกาดูล ขอเพิ่มพูนทำความดีถวายพระองค์ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารพนักงานและฝ่ายขายบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
บสย.เพื่อ SME เรายินดีค้ำ
ค้าขายเนี่ยเวลาไปขอกู้เงินก็เหมือนวิ่งค้ำถ่อนะครับจะประสบความสำเร็จก็ต้องมีระยะวิ่งที่พอดีความเร็วต้องได้จังหวะต้องเหมาะแล้วต้องกระโดดให้สูงข้ามอุปสรรคให้ได้ที่สำคัญต้องมีอุปกรณ์คือไม้ค้ำถ่อที่เปรียบเสมือนหลักประกันนั่นแหละครับไม้ต้องสูงต้องยาวถึงจะข้ามไปได้เพราะถึงอย่างอื่นพร้อมแค่ไหนแต่ไม้สั้นก็ผ่านลำบากแต่พ่อค้าแม่ขายหรือเจ้าของกิจการไม่ต้องห่วงนะครับเพราะถ้าพร้อมทุกด้านขาดแต่ไม้ค้ำถ่อที่ยาวไม่พอบสย.พร้อมให้การสนับสนุนด้วยการต่อไม้ให้ยาวขึ้นช่วยค้ำประกันเงินกู้ให้หากวันนี้ SME ต้องการกู้เงินแบงก์ไปลงทุนทำธุรกิจแต่ไม่มีหลักประกันติดต่อให้บสย.ช่วยค้ำให้เลยครับมีอุปกรณ์พร้อมแล้วที่เหลือก็เก็บเรี่ยวเก็บแรงไว้โดดข้ามเลยครับ ธุรกิจเข้าทีมีหลักประกันไม่พอบสย.ช่วยค้ำโทร 028909999
ไทยทั้งชาติอาดูลภูนทเวศพระปกเกศเสด็จลับกลับสู่สวงถวายบังคมองค์จอมใจไทยทั้งปวงทรงเสด็จสถิตสวงนิรันดร์เทิน ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย
101 RR1 Radio Report 1 เพิ่มมุมคิด พลิกมุมข่าว
โดยหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทย สร้างวินัยการออมเพื่ออนาคตที่สดใส เลือกลงทุนกับ KTAM
101 Smart Market ช่วงกระแสเศรษฐกิจจุดประกายความคิดเพื่อธุรกิจ SME โดยจิระ ห้องสำเริง
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิตโทร 1124 บสย.ธุรกิจเข้าทีมีหลักประกันไม่พอบสย.ช่วยค้ำโทร 02 890 9999 SME Development Bank ออกสินเชื่อเพื่อซื้อเครื่องจักรใหม่ดอกเบี้ย 4% สนใจโทร 1357
11:39 น.นะคะต้อนรับคุณผู้ฟังค่ะเข้าสู่ 101 Smart Market นะคะในช่วงของกระแสเศรษฐกิจจุดประกายความคิดธุรกิจ SME ค่ะวันนี้วันจันทร์ที่ 7 พฤษภาคมขออภัยค่ะ 7 พฤศจิกายน 2559 นะคะอยู่กับดิฉันอัชราวรรณและคณะทีมค่ะ คุณผู้ฟังคะใครที่ชอบรับประทานปลาสลิดบ้างดิฉันเองเนี่ยเป็นหนึ่งคนในนั้นเลยนะคะโดยเฉพาะถ้าเป็นปลาสลิดที่แกะก้างมาแล้วอย่างดีทอดกรอบๆเนี่ยนะคะโอ้โหถือว่าเป็น กับข้าวได้นะคะไม่ว่าจะทานกับข้าวต้มหรือข้าวสวยนะคะอร่อยแน่นอนแล้ววันนี้ค่ะเราจะไปพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจผลิตภัณฑ์ปลาสลิดทอดกรอบพร้อมรับประทานนะคะภายใต้แบรนด์ปลาสลิดพอดีคำนะคะอร่อยสะดวกเพียงแค่ฉีกซองค่ะแล้วก็เป็นของฝากขึ้นชื่อจากบางปะกงด้วยนะคะจะไปพูดคุยกับคุณตุ้มนะคะปฤษณาวิมลศิริอยู่ในสายสวัสดีค่ะคุณตุ้มคะ
สวัสดีค่ะ
คุณตุ้มคะ พูดถึงจุดเริ่มต้นของปลาสลิดพอดีคำกันนิดนึงค่ะมันมีที่มาที่ไปยังไงคะ
ค่ะ อ๋อได้ค่ะคือปลาสลิดเนี่ยเกิดจากการที่ตุ้มมาทำให้ลูกๆกินค่ะด้วยความที่ตุ้มเป็นคนบางปะกงอย่างที่ทราบกันอยู่นะคะ
ค่ะ
กลับไปบ้านตุ้มก็จะนำปลาสลิดกลับมาให้ลูกๆทาน
ค่ะ
แรกๆเนี่ยก็ทอดเป็นตัวค่ะเอาก้างออกอย่างเดียว
ค่ะ
คราวนี้ลูกลูกเล็กเนี่ยค่ะก็กินยาก
ค่ะ
เราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะทำอย่างไรให้ลูกกินง่ายๆเพราะเด็กๆเนี่ยค่ะชอบกินปลาสลิด
ค่ะ
เวลาขึ้นโต๊ะเนี่ยก็จะกินกันแต่คราวนี้เวลาตุ้ม มาหั่นให้เขาอะค่ะมันจะยากกว่าจะกินเสร็จก็เลยคิดวิธีว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยลองหั่นเป็นชิ้นๆแบบ
ค่ะ
พอดีคำดูสิ
ค่ะ
คราวนี้พอเราหั่นเป็นชิ้นๆลูกกินได้ง่ายขึ้นค่ะแล้วก็ขอเติมข้าวกับขอเติมปลาสลิดอะค่ะ
อืม ค่ะ
เราก็แบบมีความสุขที่เห็นเขาทานได้
ค่ะ
ตรงนี้ค่ะก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นจุดหนึ่งอะค่ะว่าพอเราอยากจะทำธุรกิจที่มาเสริมรายได้ให้กับครอบครัวเราตุ้มก็นึกถึงปลาสลิดตรงนี้ค่ะว่า
อื ม
เราจะทำยังไงให้มันแตกต่างจากปลาสลิดที่มีอยู่ในท้องตลาด
ค่ะ
นะคะสะอาดไม่ต้องทอดเองไม่ต้องแกะเอง
ค่ะ
ก้างไม่มีคือบางคนเนี่ย ก้างตำคอแล้วก็ ฝัดแล้วก็แบบเหมือนขยาดไปเลยค่ะ
ใช่ใช่
ตรงนี้ตุ้มค่ะตรงนี้ตุ้มก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเรานึกถึงตอนที่เราให้ทำให้ลูกทานใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็ คิดทำเป็นปลาสลิดพอดีคำขึ้นมาดีกว่าแล้วก็
อืม
มันก็ตอบโจทย์ของคนรุ่นใหม่ด้วยค่ะว่าคนรุ่นใหม่เดี๋ยวนี้ชอบความสะดวกความสบายนะคะอันนี้ก็คือเป็นที่มาของปลาสลิดพอดีคำค่ะ
อืม ค่ะแล้วเราต้องมีการลองผิดลองถูกไหมคะว่าเอ๊ะเราต้องทอดในต้องหั่นชิ้นสักแค่ไหนต้องทอดนานเท่าไหร่มันถึงจะพอดีอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โห ลองค่ะ
อืม
ลองค่ะตุ้มมาลองด้วยตัวเองเป็นเวลาแบบ1 เดือนเต็มๆค่ะโดยที่มีผู้ปกครองที่ชอบปลาสลิดเนี่ยค่ะ
ค่ะ เหมือนกัน
ก็ใช่ก็ลอง ทานปลาสลิดแบบนี้ดูซิอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็ลองผิดลองถูกกันทอดด้วยน้ำมันอุณหภูมิเท่าไหร่เวลาเท่าไหร่มันถึงจะกรอบพอดี
ค่ะ
ก็กว่าจะทำได้เนี่ยก็หลายเดือนอยู่เหมือนกันนะคะ
ค่ะนี่ไงคือตอนนี้นะคะทางทีมงานเรากำลังเปิดรูปให้ดิฉันดูนะคะที่อยู่ในเพจของปลาสลิดพอดีคำ
ค่ะ
คือพอรู้ว่าวันนี้จะคุยเนี่ยยังบอกทีมงานเลยว่าเดี๋ยวนะแพรว่าแพรเพิ่งเห็นที่พารากอน
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะคือพี่ทีมงานก็บอกเอ๊ะใช่เหรอหรือใช่หรือเปล่าแพรก็บอกว่าจริงๆแพรว่าแพรเห็นนะเห็นที่พารากอนจริงๆเพราะเพิ่งไปมาเมื่อไม่กี่วันมานี้เองนะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะพอดีตุ้มเพิ่งไปออกบูธที่พารากอนจะอยู่ถึงวันที่9แล้วก็มีให้ชิมด้วยค่ะ
อ๋อ อ่านะคะเห็นอยู่ว่าเป็นในลักษณะซองแบบรับประทานง่ายอย่างนี้แหละแล้วก็มีแบบเป็นเมี่ยงด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะเป็นเมี่ยงคำปลาสลิดอันนี้ก็เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดของเราตุ้มก็เพิ่งทำได้ประมาณ2
อืม
เดือน
แล้วเขาจะแบบว่าจัดแพ็กเกจค่ะคุณผู้ฟังแบบอย่างดีเลยแยกวัตถุดิบต่างๆนะคะเป็นถั่วเป็นหอมเป็นขิงเป็นมะพร้าวคั่วเนี่ยนะคะเขาแยกเป็น ใส่
สองกล่องค่ะ
ภาชนะอย่างดีอะนะคะคุณผู้ฟังลองใครที่ช้อปปิ้งพารากอนบ่อยๆไปลองดูกันได้นะคะแล้วก็
ค่ะ <laughs> ค่ะ
ปัจจุบันค่ะผลิตภัณฑ์ของปลาสลิดพอดีคำเนี่ยมีอะไรบ้างมีกี่แบบคะ
อ๋อปลาสลิดพอดีคำมีทั้งหมด4แบบค่ะ
ค่ะ
ก็คือของตุ้มเนี่ยตอนผลิตภัณฑ์ตัวแรกเลยคือตุ้มทำปลาสลิดพอดีคำแบบกรอบ
ค่ะ
แบบกรอบเนี่ยก็คือทอดแล้วอบค่ะ
ค่ะ
มันจะอยู่ได้ประมาณ3 เดือนตรงนี้เนี่ยเหมาะกับ
อืม
ตุ้มส่งไปรษณีย์แล้วก็ลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยชอบที่จะสั่งไปฝากญาติฝาก
ค่ะ
ลูกที่เรียนอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
เพราะว่าน้ำหนักของปลาสลิดเนี่ยจะเบาค่ะ
ค่ะ
จากที่เคยสั่งเป็นตัวตัว10 โลเหลือพอดีคำแค่2 โลเขาแพ็คใส่กระเป๋าได้ไปได้ง่ายมากเลยค่ะ
อื
นะคะอันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ตัวแรกตัวที่สองก็คือตุ้มทำเป็นปลาสลิดพอดีคำแบบนิ่ม
ม ค่ะ
คือบางคนเนี่ยชอบทานแบบนิ่มค่ะเหมือนทอดแล้วทานได้เลย
อืม
นะคะตุ้มก็จะบรรจุใส่ถุงสุญญากาศ
ค่ะ
แล้วก็เปิดจากถุงก็ทานได้เหมือนกันแต่ว่าถ้าเกิดมีบ้านไหนที่
อืม
คุณลูกอาจจะชอบกรอบนอกนุ่มในก็สามารถเอาไปอุ่นหรือไปทอดได้อีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
นะคะ ค่ะ
ค่ะ
ตัวที่สามที่ตุ้มทำเนี่ยก็คือเป็นถั่ว สมุนไพรคั่วปลาสลิดค่ะ
ค่ะ
ก็คือจากที่เราทำปลาสลิดเราใช้เนื้ออย่างเดียวเนี่ยค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าเราก็จะมีก้างมีอะไรเยอะแยะเลย ตุ้มก็คิดทำว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราเอาก้างเนี่ยมาคั่วกับ ถั่วคั่วสมุนไพรอะค่ะ ก็จะได้
อืม
ผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่กินเล่นๆนะคะ และถั่วสมุนไพรเนี่ยก็จะมีถั่วลิสง มีกระเทียม มีหอมเจียว มีใบมะกรูด มีพริกทานเล่นๆอันนี้ก็ ตัวนี้ก็ขายดีค่ะ
อืมก็คือเป็นใช้
ส่วนตัวสุดท้ายค่ะ
ตรงก้างมันเข้ามาผสมด้วยใช่ไหมคะ
ใช้ตัวก้างเลยค่ะเพราะว่าตัวก้างเลย
คือรับประทานได้ ทั้งก้างเลย
โอ้เอาตุ้มเอาไปทอดกรอบอีกทีหนึ่งค่ะ
อ๋อ
แล้วก็แคลเซียมลูกชอบมากตัวนี้เพราะว่า เราได้แคลเซียมจากก้างปลาล้วนๆที่ยังมีเนื้อติดอยู่
อืมค่ะ
ค่ะ
แล้วตัวสุดท้ายค่ะ
ตัวสุดท้ายก็คือที่คุณ
แพรค่ะ
อัชราวันได้ไปเห็นที่พารากอนค่ะ คือเมี่ยงคำค่ะ
อ๋อ
นะคะเมี่ยงคำตุ้มคิดคอนเซปต์เหมือนกันก็คืออยากให้ทุกคนทานง่ายๆ
ค่ะ
ใส่กล่อง หั่นเองบางส่วนแต่เน้นที่ทานง่ายเปิดออกมาแล้วหยิบมาทานได้เลย
อืม ใช่เลยค่ะเพราะว่าปกติแล้วเนี่ยนะคะเวลาที่จะ รับประทานเมี่ยงคำกันทีเนี่ยมันก็ต้องแบบว่าตามหาเหมือนกันนะไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆอยากกินเมี่ยงคำแล้วจะไปซื้อที่ไหนก็ได้นะคะเออมันก็ยากเหมือนกันนะแล้วก็ใบชะพลูใช่ไหมคะ
ค่ะค่ะ ใช่ค่ะใช้ใบชะพูค่ะ
เออใบชะพลูเนี่ยคือบางที่เนี่ยเขาก็อาจจะหาไม่ได้หายากก็ต้องเปลี่ยนมาเป็นใบคะน้าแทนบ้างใบอะไรแทนบ้างอย่างนี้เนี่ยนะคะแต่ว่าที่นี่อะยังใช้ใบชะพลูนะคะคุณผู้ฟัง
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ ใช้อยู่ค่ะ
ค่ะอ่ะย้อนกลับไปหน่อยค่ะตั้งแต่ตอนแรกที่เราทำเสิร์ฟบนโต๊ะอาหารกินกับแค่ลูกๆในครอบครัวอย่างนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
พอมาเป็นธุรกิจแล้วเนี่ยมันมีการลงทุนเยอะไหมคะคุณตุ้ม
เยอะค่ะเยอะโดยที่ตุ้มไม่เคยคิดมาก่อนเลยค่ะ
อืม ว่ามันจะเยอะขนาดนี้เหรอ
อย่าง ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เหรอยังไงคะ
อย่างตุ้มทอดด้วยหม้อทอดไฟฟ้าอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ค่ะใบหนึ่งไม่กี่พัน
ค่ะ
พอตุ้มจะต้องลงทำคือตอนแรกเนี่ยเราเริ่มด้วยกระทะใบบัวค่ะแล้วก็ไม่คิดว่ามีอะไรตอนที่ตุ้มไปทำที่บางปะกงกับมีพี่ๆน้องๆอะค่ะแล้วก็คุณแม่ช่วยกัน
ค่ะ
ทำออกมาว่าจะออกมาเป็นยังไงแล้วก็ใช้กระทะใบบัวใช้น้ำมันรำข้าวนะคะจุดเด่นของปลาสลิดคือต้องใช้น้ำมันรำข้าวในการทอดด้วย
ค่ะ ค่ะ เออทำไมอะคะ
นะคะ เพราะว่าน้ำมันรำข้าวนี่มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีคอเลสเตอรอลสะสมในร่างกาย
อืม
เราใส่ใจสุขภาพเพราะว่าตุ้มทำให้ลูกทาน
ค่ะ
เวลาที่ตุ้มทำให้ ลูกค้าหรือคนอื่นๆทานตุ้มอยากให้เขาได้ทานในสิ่งดีๆเหมือนที่ครอบครัวตุ้มได้กินค่ะได้
เหมือนกัน อืม
นะคะก็กลับมาที่ตอนเริ่มต้นเนี่ยคือใช้กระทะใบบัวเท่านั้นเองค่ะคราวนี้ กระทะใบบัวเนี่ยอุณหภูมิมันไม่สม่ำเสมอตุ้มก็ไปศึกษาว่ามีหม้ออะไรหม้ออบลมร้อน
ค่ะ
โทษนะคะเป็นหม้อไฟฟ้าที่เขาใช้ทอดกันแบบอุตสาหกรรมใหญ่ๆอะค่ะ
ค่ะ
ก็จาก กระทะใบบัวใบไม่เท่าไหร่เริ่มจากหม้อ เป็นพันเป็นหมื่นตอนนี้ก็
อืม
เฉพาะหม้ออย่างเดียวก็ใบเดียวก็เกือบ ครึ่งแสนนะคะ
อ๋อ <chuckles>
<laughs> แล้วก็ใช้หลายหม้อด้วยค่ะเพราะวันหนึ่งเนี่ย
ค่ะ ไม่ทัน
เราทอดเยอะค่ะ
อืม
นะคะจากพอทอดตรงนี้ตุ้มก็เอามาอบอีกนะคะเตาอบเหมือนกันค่ะเตาอบตุ้มก็ตอนที่ลองเนี่ยตุ้มก็ซื้อมาแค่ใบละ1,000 กว่าบาทค่ะ
ค่ะ
ก็ขยับมาเป็นหมื่นตอนนี้ตู้อบของตุ้มก็ใบละแสนเหมือนกัน
เออหกหลักไปเลยขยับไปเรื่อยๆค่ะ
หกหลักไปเลยค่ะแต่พอเราทำแล้วเรารู้สึกว่าลูกค้าได้สิ่งดีๆอะค่ะ
อืม
กรอบสม่ำเสมอ3 เดือนเขาแกะจากซองมา3 เดือนผ่านไปยังใหม่เหมือนเดิมเหมือนเพิ่งทอดใหม่ๆเลยค่ะ
อืม นะคะแล้วก็เหมาะกับการเอาไปเป็นของขวัญของฝากหรือว่าใครที่อยู่ตามต่างประเทศนะคะส่งไปให้ลูกอย่างเงี้ยเนาะก็ได้เลย
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะคะ หลังจากมีการลงทุนกันแล้วก็ศึกษาค้นคว้าลองผิดลองถูกมาแล้วเนี่ยนะคะพอได้มาเป็นผลิตภัณฑ์แล้วอะเรา
ค่ะ
plan ไว้ว่าเราจะจำหน่ายที่ไหนทางช่องทางไหนยังไงบ้างอะคะ
ปัจจุบันนะคะตุ้ม ทำออนไลน์คือพอเริ่มธุรกิจปุ๊บเนี่ยตุ้มก็สร้างแฟนเพจเองทำเองกับสามีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ ตุ้มจะขายใน ไลน์แล้วก็มี Facebook นะคะ
ค่ะ
ก็ขายออนไลน์เป็นหลักแต่ว่าเราก็จะมีออกบูธตามอีเวนต์ต่างๆนะคะเพื่อเป็นการแนะนำสินค้าอย่างงานไทเฟกตุ้มก็ได้ไปออก
ค่ะ ค่ะ
อย่างตลาดนัดที่ คลองผดุงกรุงเกษมนะคะแล้วตุ้มก็จะมีบูธประจำเสาร์อาทิตย์ที่
ค่ะ
ตลาดอตก.จตุจักรค่ะ
อ๋อ
ซึ่ง ค่ะทุกเสาร์อาทิตย์นะคะตั้งแต่ 8 โมงถึง 6 โมงเย็นค่ะ
ค่ะ
ส่วน Modern Trade อะค่ะก็คุยกับ ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตไว้คุยกับเดอะมอลล์พารากอนแล้วก็จะมีโกลเด้นเพจว่าตรงนี้เนี่ยเป็นขั้นตอนอีกขั้นหนึ่งที่ตุ้มออกเป็นอีเวนต์อยู่ทุกที่เนี่ยออกเป็นอีเวนต์อยู่แต่ว่ากำลังคุยในเรื่องของถ้ามีโอกาสนะคะ
ค่ะ การวางขาย
ใช่อาจจะได้วางขายในตัวห้างค่ะ
อืม ค่ะ นะคะแล้วอย่างปลาสลิดตัววัตถุดิบหลักเลยของเราเนี่ยนะคะตัวปลาสลิดเองเนี่ยคือเราต้องรับมาจากยังไงคะเพราะปกติคือจะแค่ซื้อมาแล้วก็
ค่ะ
รับประทานกันเพียงแต่ครอบครัวพอมันมาเป็นธุรกิจแล้วอย่างเงี้ยค่ะเราต้องคัดเลือกยังไงไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อย่างที่บอกว่าตุ้มมาเป็นคนบางปะกงเพราะฉะนั้นเนี่ยพื้นที่บางปะกงเนี่ยเป็นพื้นที่ของคนเลี้ยงปลานะคะแล้วก็ตุ้มจะมีพี่น้องเนี่ยที่เขาเป็นเอเย่นรับซื้อปลาสลิดอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
นะคะตุ้มก็จะรับปลาจากตรงนี้มา พอวันนี้เรามีออเดอร์เท่าไหร่เราก็โทรไปบอกเขาว่าต้องการเท่านี้นะแล้วปลาสลิดเนี่ยก็ไม่ได้เป็นปลาสลิดที่ตุ้มเอามาแบบนั้นเลยตุ้มจะมีการกรรมวิธีในการทำหมักเกลือให้เค็มน้อย
ค่ะ อืม
ที่สุดนะคะโดยเรามีสูตรของเราเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
ค่ะคุณตุ้มเนี่ยมีหนึ่งคำถามที่เชื่อว่าหลายๆคนก็อยากรู้ว่าเวลาที่เราไปซื้อปลาสลิดทีเนี่ยนะคะเราจะไม่เคยเห็นหัวมันเลยอะ
ค่ะ
หัวมันอยู่ไหนอะคุณตุ้มหรือว่าแล้ว ทำไมเขาจะต้องเป็นปลาที่ไม่มีหัวอยู่ชนิดเดียวอย่างเงี้ยคะ
ค่ะ ก็ เราจะต้องหมักเกลือคือเราจะต้องล้างข้างในออกอะค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะเอาหัวออกแล้วก็หมักเกลือลงหมักเกลือทั้งข้างในด้วยแล้วก็นอกข้างนอกด้วย
ข้างนอกด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เลยจำเป็นที่จะต้องเอาหัวเขาออกไป
เอาหัวออกใช่แล้วเพราะว่าสิ่งสกปรกไส้อะไรต่างๆคืออยู่ตรงนั้นเวลาที่เรากินปลาสลิดเห็นไหมคะว่าเราแค่
อ๋อ
แล่ปลาออกมันก็จะเหลือก้างมันไม่มีไส้ไม่มีอะไรต่างๆของเนื้อปลาอยู่แล้ว
ใช
ตรงนี้เขาจะทำความสะอาดเรียบร้อย
่ เออแล้วทำไมต้องเป็นพันธุ์เดียวที่เป็นอย่างนี้ด้วยก็ไม่ทราบเหมือนกันคือหลายคนก็งงว่าเอ๊ะตรงหัวของปลาสลิดอยู่ที่ไหนนะคะคุณตุ้ม เออ
<laughs> ดูในเพจตุ้มได้นะคะถ้าใครอยาก
นะคะ
เห็นปลาสลิดเป็นตัว
ได้ค่ะนะคะก็เข้าไปเลยปลาสลิดพอดีคำใช่ไหมคะ
พอดีคำคะ
search เข้าไป่เลยนะคะคุณผู้ฟังปลาสลิดพอดีคำ
ของตุ้มจะใช้คำว่า ถ้าเป็นภาษาอังกฤษนะคะจะเป็น
ค่ะ
Z A ตุ้มใช้คำว่า Z นะคะ
ค่ะ
ZALID
ค่ะ
PORDEEKUM ค่ะ
ค่ะปลาสลิดพอดีคำนะคะ
ใช่ค่ะ
ตั้งแต่ทำมาค่ะคุณตุ้มเราเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างคะ
ค่ะ ปัญหา มันจะมีช่วงที่ ปลาน้ำน้อยก็คือเกษตรกรเราเนี่ยจะเจอปัญหาไม่ว่าจะเป็นนาข้าวเป็นปลาน้ำน้อยปลาเลี้ยงไม่ได้ตรงนี้เราต้องสต็อกของดีๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม
นะคะตรงนี้เป็นปัญหาสำคัญเลยแต่ว่าเนื่องจากเราถ้าเรามีการวางแผนที่ดีเนี่ยตุ้มว่าตรงนี้มันก็จะทำให้ปัญหาน้อยลงตุ้มเคยเกิดปัญหาตรงนี้ค่ะแล้วก็เราก็แก้ปัญหาจนเราสามารถที่จะมีปลาสม่ำเสมอ
ค่ะ อืม
ค่ะ
นะคะก็คือเจอปัญหาก็ต้องวางแผนดีๆแล้วก็แก้นะคะ
รีบแก้ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะมี plan ในอนาคตยังไงบ้างคะกับแบรนด์ปลาสลิดพอดีคำ
จริงๆแล้วอยากทำตุ้มก็จะอยากทำผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมานะคะ
ค่ะ
อาจจะเป็นปลาสลิด ที่เป็นปลาสลิดรสชาติต่างๆ
ค่ะ
หรืออาจจะเป็นผลิตภัณฑ์ปลาแบบอื่นปลากระพงซึ่งบ้านตุ้มเลี้ยงอยู่แล้วนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอาจ
อืม ค่ะ
ขอเป็นอุบไว้ก่อนค่ะอยากทำค่ะแต่ว่าค่อยๆค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆ
ค่ะ
นะคะแล้วก็อยากทำให้ปลาสลิดพอดีคำเนี่ยขายในเมืองนอกขายต่างประเทศตอนนี้ก็กำลังคุยกันอยู่ค่ะยังไม่เจอคู่ค้าค่ะ <laughs> ค่ะกำลังศึกษาอยู่ค่ะ
อืม อืม ได้ค่ะนะคะยังไงทาง101เป็นกำลังใจให้นะคะแล้วก็เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยชอบรับประทานจริงๆแพรเองแพรก็ชอบรับประทานปลาสลิดอยู่เหมือนกันนะคะแล้วก็
ค่ะ ค่ะค่ะ
โดยเฉพาะถ้ามีปลาสลิดที่ไม่ต้องแกะเองอย่างนี้นะคะเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายคนเนี่ยถูกใจแน่นอนสุดท้ายค่ะอยากให้คุณตุ้มฝากหน่อยค่ะว่าตอนนี้เนี่ยสามารถไปซื้อปลาสลิดพอดีคำได้ที่ไหนช่องทางไหนบ้างนะคะหรือว่า
ค่ะ
สถานที่ติดต่อเบอร์โทรศัพท์ทุกช่องทางเชิญเลยค่ะ
ได้ค่ะก็ง่ายๆที่สุดเลยค่ะเบอร์โทรศัพท์ของตุ้มนะคะ0615914141 ค่ะ แฟนเพจใน Facebook นะคะตุ้มจะใช้คำว่าปลาสลิดพอดีคำแล้วก็ภาษาอังกฤษ ZALIDPORDEEKUM ค่ะ
ค่ะ
สลิดพอดีคำ LINE ก็จะมี LINE แอดนะคะ LINE แอดตุ้มใช้ภาษาอังกฤษเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
สลิดพอดีคำค่ะตัวเดียวกับใน Facebook ค่ะ
ค่ะนะคะแล้วก็ใครที่ยังอยู่ในกรุงเทพนะคะไปได้เลยใช่ไหมคะพารากอนยังมีเวลา
ยังมีเวลาค่ะอยู่ถึงวันที่9ค่ะน่าจะเป็นวันพุธนี้
อยู่ถึงวันที่ 9 ค่ะคือมีหลายๆมีทั้งครบทั้ง4เมนูเลยไหมคะทั้ง4แบบเลยไหมคะที่ไปวางที่พารากอน
ค่ะ มีค่ะที่พารากอนจะมีทั้ง4แบบเลยค่ะ
ทั้งแบบกรอบแบบนิ่ม
แบบกรอบแบบนิ่ม
แบบ
ถั่
แล้วก็เป็นเมี่ยงด้วย
วแล้วก็เมี่ยงคำ
ค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็สำหรับใครที่อยากไปชิมนะคะตุ้มแนะนำให้ไปที่แล้วก็ที่พารากอนค่ะจะมีน้องๆคอยให้ลองชิมดูเลยค่ะเมี่ยงคำก็สามารถที่จะ
ค่ะ เออ
ห่อเองได้เลยค่ะหรือจะให้น้องเขาช่วยห่อให้ก็ได้ค่ะค่ะ
ห่อให้ อ๋อนะคะวันนั้นเห็นอยู่นะคะมีพนักงานคอยดูแลให้อยู่นะคะยังไงวันนี้ขอบพระคุณมากเลยค่ะคุณตุ้มคะ
ค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะ คุณตุ้มนะคะปฤษณาวิมลศิริค่ะเจ้าของธุรกิจผลิตภัณฑ์ปลาสลิดทอดกรอบพร้อมรับประทานภายใต้แบรนด์ปลาสลิดพอดีคำนะคะอร่อยสะดวกเพียงฉีกซองนะคะของฝากขึ้นชื่อจากบางปะกงค่ะ เดี๋ยวรายการต่อไปช่วยด้วยช่วยได้ของเรานะคะคุณผู้ฟังคะจะไปพูดคุยกับนายแพทย์กฤษดาศิรามพุทธคุณหมอต้นนะคะผู้อำนวยการศูนย์เวชศาสตร์อายุรวัฒน์นานาชาติค่ะในประเด็นที่ว่า ในหลวงกับงานด้านปศุสัตว์ค่ะพระเมตตาของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะคะไม่ได้มีแค่ให้ราษฎรชาวไทยเท่านั้นแต่ว่ายังเผื่อแผ่ไปถึงสัตว์อีกด้วยค่ะรวมถึงคลินิกคลายทุกข์นะคะกับอาจารย์ชยงอัชฌานนท์อดีตกรรมการสภาทนายความนะคะคุณผู้ฟังวันนี้เนี่ยโอ้โหหลายเรื่องเหลือเกินเกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายนะคะเชื่อว่าคุณผู้ฟังก็ต้องรอติดตามอยู่แน่ๆเลยอย่างกรณีของการกราบรถอย่างเงี้ยเนี่ยนะคะเราจะไม่หยิบมาพูดไม่ได้เลยค่ะรอฟังกันดีๆนะคะในช่วงบ่ายโมงกับอาจารย์ชยงอัชฌานนท์ค่ะหมดเวลาแล้วของ101 Smart Market เดี๋ยวเจอกันในรายการต่อไปสวัสดีค่ะ
ช่วงกระแสเศรษฐกิจจุดประกายความคิดเพื่อธุรกิจ SME โดยจิระ ห้องสำเริง
สนับสนุนโดยไทยประกันชีวิตคิดเคียงข้างทุกชีวิตโทร 1124 บสย.ธุรกิจเข้าทีมีหลักประกันไม่พอบสย.ช่วยค้ำโทร 02 890 9999 SME Development Bank ออกสินเชื่อเพื่อซื้อเครื่องจักรใหม่ดอกเบี้ย 4% สนใจโทร 1357
101 Smart Market
ไทยทั้งชาติอาดูรภูนทเวศพระปกเกศเสด็จลับกลับสู่สวงถวายบังคมองค์จอมใจไทยทั้งปวงทรงเสด็จสถิตสวงนิรันดร์เทิน ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย
ท้าเสด็จสู่สวรรค์พิมานฟ้า ใจข้าแผ่นดินแทบสิ้นสูญ นับแต่นี้อาลัยหาโศกาดูล ขอเพิ่มพูนทำความดีถวายพระองค์ ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้าคณะกรรมการผู้บริหารพนักงานและฝ่ายขายบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชน
หากคิดว่าธุรกิจของคุณเข้าทีมีศักยภาพอยู่ได้เติบโตได้และคุณกำลังมองหาใครสักคนมาค้ำประกันการขอกู้เงินของคุณเพราะหลักทรัพย์ของคุณไม่พอติดต่อบสย.รัฐวิสาหกิจสังกัดกระทรวงการคลังเพื่อทำหน้าที่ค้ำประกันสินเชื่อธุรกิจของคุณธุรกิจเข้าทีแต่มีหลักประกันไม่พอบสย.ช่วยค้ำโทร 02-890-9999 การพิจารณาสินเชื่อเป็นไปตามเงื่อนไขของแต่ละธนาคารบสย.เป็นเพียงผู้ค้ำประกันสินเชื่อเท่านั้น
ไทยทั้งชาติอาดูรภูนทเวศพระปกเกศเสด็จลับกลับสู่สวงถวายบังคมองค์จอมใจไทยทั้งปวงทรงเสด็จสถิตสวงนิรันดร์เทิน ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ข้าพระพุทธเจ้าคณะผู้บริหารและพนักงานธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย